สสดีครับยินดีต้อนรับสู่ทั้งแมนชาแนลวันนี้มีการพบกันระหว่างเคนปะเทะเดอะบิทนะครับผมเป็นเคนในช่วงปี2012นะครับส่วนเดอะมิทเป็นช่วงปี2010หรือสมัย10ปีที่แล้วเลยนะครับเดอะมิทส่วนเคนย้อนไปนู่นนะครับ8ปีที่แล้ววันนี้พบกันในสนามมันนี่อินเดียแบงค์นะครับผมช่วงนี้ถ้าคลิปอัปโหลดช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากงานผมเยอะครับนี่ก็ผมยังไม่ได้นอนเลยนะครับทั้งคืนก็มาอาชีพวันนะครับ ช่วงเวลา4 M ี่โมงครึ่งครับผมครับยังพยายามทําคลิปต่อไปนะครับมีคนชมสักหนึ่งคนผมก็ยังทําทาทาต่อนะครับผมมาทําไปเรื่อยๆครับโอเคในช่วงเวลานั้นเป็นแชมป์ทีมกับแดเนียลไปอ์านอยู่นะครับผมแชมป์ทีมแดเนียล ทีมครับผมแทีถ้าเคยเป่หน้ากาเกิดย่างี้ป้องจะเป็นอย่างไรฮะคงจะเธอาหน้าดูเาบเข้ามาใน,นมิลครับผมเปิดตัวก็ไม่ใช้เวลามากนะครับผมเปิดไฟครับ ตัวแบบง่ายๆครับง่ายๆแต่ดูดีครับสดูดีและดูเท่ตลอดการเจ้าเด็กเกลียนนะครับผมเด็กเกลียนเดี๋ยวมิดช่วงนั้นเกลียนมากครับ เรี้ยงว่าปัจจุบันนี่นะครับผมเรีย้ยงแบบโคตรเลสายสายขี้เก๊กนะครับเดมิทจะค่อนข้างเก๊กหน่อยนะครับผมเดินขึ้นทางไหนครับขึ้นทางนี้ไม่รู้ว่าไหนอ่าเก๊กเก๊กยังรออ่ะผมตั้งด้วย ทำผมมอสตั้งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่เก๊กหน่อยน้องเอ้ขอเวลาสักคุู่ผมผมเก๊กหน่อยดูดูสุดหรอเออผมตั้งเก๊กให้หน้าถีบมากนะถีบไม่ตกเลยหน้าตกจริงๆนะทรงผม แยังย sí, ังวงกลางปีกเราหม่สยายปีกเจ้านกน้อยอะนกน้อยสยายปีกเอาแล้วผมเปิด oh. ตัวเสร็จแล้วเค้นพร้อมเดมิสพร้อมกรรมการใช้ความพร้อมทั้งสองฝั่งพร้อมเริ่มปั้มครับเดยวเข้าใส่กันเค้นจับสปายบัสเตอร์ไปก่อนเะครผมจังหวะนี้ขี่ไปที่หน้าจรวะ กะทืบไม่โดนครับผมจับเดมิดลากมาลกลางเวทีครับกะทืบไปที่หลัง<ต>บีพอเดมิดครับบีบบีบบีบเตอาเดมิดหลบได้ครับจับมาทุบไปที่หลังครับตุนท,ทอนแขนเอาโดาซอก,กับโคตรลน์ลงไปครับผมผมไม่ค่อยชอบชอบท่าโคตรลน์ลักษณะนี้นะดูยุ่งยากไปหน่อยต้องขัดขาด้วยจับทุ่มลงไปนะครับผม จับโลกขึ้นเดอะมิใส่จอมเบเกอร์ครับก็ตกคอจับมาหากักคอครับเป็นนิกเบเกอร์จับต่อยอหน้าครับต่อยไปที่หน้าหกหมัดแตตอนนี้เคนเสียเปรียบแล้วครับผมเดอะมิ ith, คุมเกมอยู่วอ็อกพีโอโหเคนช้ากว่าครับตัวใหญ่กว่าช้ากว่าโดยในงานต่อครับก็บทิบไพที่แขน จับเคนครับลากมาเกือบกลางไวทีต่อยหน้าแล้วครับเอเคนเคียนตัวไปชช่วยครับตอนแรกเล่นงานเขาก่อนนะครับตอนนี้เสียเปรียบแล้วเอาเคนหลบได้โพดไลน์ลงไปครับกระทืบพระผมโพรไลเหมือนออมแรงครับเมื่อกี้นี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่๋ยวตอนนี้งัดหน้าเดอะบิ๊กครับงัดงัดไปที่หน้างัดหน้าเดอะบิ๊กเลครับผม เมิ่งยังคงยังคงแก้สถานการณ์กลับมาไม่ได้ครับเคย์ก็รายงานเดมิ่ไปได้สำเร็จไปที่เรียบร้อยจับเดมิ่หงายท้องมาครับผมจับกดนะครับกรรมการนับหนึ่งได้แค่หนึ่งเดียวครับเดมิ่ยังทนได้สบายครับเคนจับเดมิ่ลงเพื่อนมาเดมิ่ต่อไปท้องเคนครับวิ่งมาโคตรลายเคนลงไปครับผมจับเคนลุกข้มานั่งแล้วหักแขนแล้วผม หักหักเป็นบริเวณหัวไหลครับหักแขนเขนครับเขยนก็ยังยังพลิกสถานการณ์กลับมาไม่ได้นะครับผมยังแก้กลับมาไม่ได้โดนเดเล่นงานต่อไปครับเดอมิทจะเจ้าตัวแสบนะครับในเวลานั้นเอาเคนพลิกกลับมาแล้วซอไปที่ซออคอเดมิทครับผม จับเดอะมิทเวียงไปเข้าเทอร์มบัคเกอร์วิ่งไปปั๊มเดอะโคตไลน์ครับเดอะมิทล่วงครับตรงวันี้จับบีพอนะครับบีพอยแล้วบีบีพอบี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 พอบีพอบีพอแกต่อยฉันบีบแกต่อยฉันบีบให้ต่อยหน้าฉันฉันจะบีพอแก เทนครับเนี่ยเดี๋ยวมีดลุกขึ้นมาลุกมาเลไอ้น้องไอ้น้อยเพื่อเขาต้องฟ้องไหมเขาดกรอดลายลงมาครับผมกระทือเดนบิ้นหลหลบได้โคตรลายเทนลงไหมครับกระทือเทนครับผมจับหน้าเทนหันสวยๆกระทือไปที่หน้าครับจับลุกขึ้นมาเกวียงเทนครับ อ่าเข้าเทอร์มัลเคอร์วิ่งไปปั๊มเอาโดนซอกเข้าที่ซอกคอโดนดีดทีกลับเนยครับผมอ่าสูสีครับสูสีเคนกระทื้ครับอ่าจะใส่ถ้าไม่ตายนะครัจะใส่ถ้าไม่ตายนะครับฉกจับจับพอเขาบีบคอโยกทะทุบเป็นโุกข์อไรไหมครับผมจับกดกรรมกรกรรมการนับหนึ่งสองสามเคนชนะครับผมบอกแค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ อย่าปีเกียวน้องเอ้ยเรามา็นครุ่นเด็กเด็กเด็ับโปโลครับบรรทัตำนานครับถึงตำนานจะเริ่มหมดไฟแล้วแต่ยังมีไฟอยู่เนี่ยครับจังหวะนี้ก็ดโคตรไลน์ลงไปครับแล้วจังหวะปิดเกมครับปิดบัญชีถ้าไม่ตายครับโชคสแลมจับกดครับกรรมการนับหนึ่งสองสาทีเดียวอยู่แล้วครับผม ชนะได้แก่เคนะครับผมเบอกก็กลางๆครับแมกระดับกลางตั้มสบายสบายครับอรไฟครับอยู่ในปาร์ตี้ลองอย่างกับไฟแต่ถ้าอยู่กับเคจะมอดไมนะครับผมอาครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับผม บายบายสวัสดีครับ